สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 14 พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาสอบถามผมได้เลยนะพี่ๆนะ ไปเริ่มกันองค์แรกนะพี่ๆนะ องค์แรกจะเป็นนี่ เขี้ยวเสือนะพี่ๆนะนี่ แบบนี้นะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ องค์ที่หนึ่งนะพี่ๆนะ นี่300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาท องค์ที่หนึ่งอยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ จะเป็นเขี้ยวเสือนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆ ต่อไปเป็นองค์ที่สองนะพี่ๆ องค์ที่สองจะเป็นนี่ หลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะห้าพระองค์นะพี่ๆนี่ หลวงพ่อเงินห้าพระองค์นะนี่ พี่ท่านใดสนใจก็องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาท แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ องค์ที่สองอยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ แบบนี้เลยนะพี่ๆ ต่อกับองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามจะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนี่ แบบนี้เลยนะ พี่ๆดูแล้วสนใจก็องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้นะ300 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้นะ พี่ๆท่านใดดูแล้วสนใจก็ 0925032848 นะพี่ๆนะ หรือแอดไลน์มาหาผมก็ได้นะนี่นะแอดไลน์มาหาผมได้ที่ 0925032848 9 นะพี่ๆนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือว่าจะสะดวกโอนก็ได้นะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่สี่นะครับ พระสี่ก็จะเป็นองค์ที่สี่ก็จะเป็นพระกิ่งไม่รู้ที่นะพี่ๆนี่พี่ๆดูเอานะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดดูแล้วสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะครับ พระกิ่งไม่รู้ที่นะพี่ๆนะ แบบนี้เลยนะพี่ๆ300 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้นะ นี่ต่อไปไปองค์ที่ห้านะพี่ๆ องค์ที่ห้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบเหรียญนี้ก็300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาท แบบนี้เลยนะพี่ๆนะดู <coughs> นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆ300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาท ไปต่อกันองค์ที่6นะครับ จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่ๆพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบหรือว่าสนใจก็องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่300 บาทนะพี่ๆนะ ตรงนี้องค์ที่6นะพี่ๆนะ300 บาทนะ ไปต่อกันองค์ที่7จะเป็นนี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมพิมพ์เล็กนะพี่ๆพี่ๆดูนะนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ300 บาท พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบก็300 บาทเลยนะองค์นี้นะพี่ๆนะ300 บาทนะพี่ๆนะ ไปต่อกันองค์ที่8นะพี่ๆ องค์ที่8จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่ๆนะ พี่ดูแล้วสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆ300 บาทนะพี่ๆนะนี่300 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้นะองค์ที่8นะพี่ๆนะ ไปต่อกันองค์ที่9นะพี่ๆ อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะพี่ๆไม่รู้ว่าคือกระดูกหรือว่าคืองานะพี่ๆนะแต่ไม่ใช่พลาสติกแน่นอนพี่ นี่ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะพี่ๆนะ ไม่กระดูกก็งานะพี่ๆนะ พี่ FC ดูเอานะพี่ๆนะนี่ นี่อันนี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาทนะพี่ๆนะ นี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆ400 บาทนะครับองค์นี้ องค์ที่9นะพี่ๆนะ400 บาทนะพี่ๆ ไปต่อกันองค์ที่10ครับ นี่ จะเป็นมีดนะพี่ๆนะไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะพี่ๆนะพี่ๆ FC ดูเอานะครับ <coughs> นี่นะพี่ๆนะนี่ ขออภัยด้วยนะครับมีเสียงไอ นี่ พี่ๆดูนะนี่ มีดนี้เล่มนี้ก็อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ เล่มนี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ พี่ดูแล้วชอบมีดนี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ400 บาทนะพี่ๆนะ ไปต่อกันองค์ที่11นี่จะเป็นหลวงพ่อพรหมนะพี่ๆหลังเตารีดนะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาท400 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้นะ นี่400 บาทนะพี่ๆนะนี่ พี่ดูเอานะนี่400 บาทนะครับองค์นี้นะองค์ที่11นะพี่ๆนะ ไปต่อกันองค์ที่12องค์ที่12นะพี่ๆจะเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆดูแล้วพี่ๆชอบก็องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆ นี่400 บาทนะพี่ๆนะนี่องค์นี้นะ400 บาทนะครับ400 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้นะองค์ที่12นะครับ ไปต่อกันองค์ที่13จะเป็นหมากหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆนี่ หมากหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆ พี่ๆดูแล้วพี่ๆชอบก็องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้นะ นี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ400 บาทนะครับ ไปต่อกันองค์ที่14นะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นนี่ ตะกรุดคู่ชีวิตนะพี่ๆนะ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะพี่ๆนะพี่ๆก็ดูเอานะพี่ๆนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ๆ พี่ๆดูได้พี่ๆชอบก็ ตะกรุดอันนี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาทนะพี่ๆ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะเนี่ย400 บาทนะพี่ๆนะ องค์ที่14อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ ไปต่อกันองค์ที่15นะพี่ๆ องค์ที่15ก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่พร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนี่ ผมส่องให้ดูนะนี่ สวยๆพร้อมกรอบสวยๆเลยนะพี่ๆนะ องค์นี้ผมเอาที่400นะพี่ๆนะ400นะ นี่ องค์นี้ผมมาที่400นะพี่ๆนะ ต่อไปไปองค์ที่16นะพี่ๆ นี่ องค์ที่16จะเป็นพระง่างนะพี่ๆนะเสียนโล้นนะพี่ๆนะ พี่ๆดูแล้วพี่ๆชอบหรือว่าพี่ๆสนใจองค์นี้อยู่ที่400นะพี่ๆนะ400นะพี่ๆนะนี่400นะครับพี่ๆนะ400นะ นี่นะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่400นะพี่ๆนะไปต่อกันองค์ที่17นะพี่ๆนะ องค์ที่17จะเป็นคุณแผนคู่นะพี่ๆนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะดูนะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ แบบนี้เลยนะพี่ๆ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะดู องค์นี้เอาที่300 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้เอาที่300 บาทนะพี่ๆนะ องค์ที่17นะพี่ๆนะเอาที่300 บาทนะครับพี่ๆนี่ ไปต่อกันองค์ที่18นะพี่ๆ นี่องค์ที่18ก็จะเป็นพระผงยานะพี่ๆนะ แต่ผมพูดผิดพลาดประการใดหรือทำอะไรให้ผู้พี่ ในไลฟ์ได้ยินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะพี่ๆนะ เสียงไอเสียงอะไรนะพี่ๆนะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะพี่ๆนะ นี่นะครับแบบนี้นะองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่300 บาทนะพี่ๆนะพี่ๆดูแล้วสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ องค์ที่18นะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ ต่อกันที่องค์ที่19นะพี่ๆ นี่25 ศตวรรษนะพี่ๆนะ เหมือนเนื้อนาคนะพี่ๆนะหน้ากากเงินนะพี่ๆพี่ FC ดูเอานะพี่ๆนะผมก็ไม่ค่อยรู้นะพี่ๆนี่ พี่ FC ดูเอาเลยนะครับนี่ นี่ พี่ดูเอาเลยนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาทนะ พี่ๆดูแล้วสนใจองค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ400 บาทนะพี่ๆนะ ไปต่อขององค์ที่20นะครับ นี่นะพี่ๆองค์ที่20นี่ เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะพี่ๆนะพ่อผมไปได้มาอีกแล้วนะพี่ๆนะ1องค์นะพี่ๆนี่ พี่ๆดูแล้วพี่ๆก็สนใจองค์นี้อยู่ที่300นะพี่ๆนะ องค์ที่20นะพี่ๆนะนี่ นี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ300 บาทนะพี่ๆนะไปต่อกับองค์ที่21นี่องค์ที่21จะเป็นพระปิดตานะพี่ๆนะนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆพี่ๆดูแล้วชอบพี่ๆสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะดูนะ300 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้นะ ต่อกับองค์ที่22นะพี่ๆ นี่จะเป็นพระร่วงนะพี่ๆนะนี่หลังลายผ้านะพี่ๆนะ นี่ พี่ดูแล้วสนใจองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่ค่อยๆดูไปนะพี่ๆนะนี่ช้าๆนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆ ค่อยดูไปนะพี่ๆนะนี่300 บาทนะพี่ๆนะนี่300 บาท นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ300 บาทนะพี่ๆนะองค์นี้นะองค์ที่22นะพี่ๆนี่ ต่อไป องค์ที่23จะเป็นชุดหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะนี่ได้มาแบบนี้เลยนะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมไปเปิดข้างในให้ดูนะ นี่จะมีภาพถ่ายนะพี่ๆนี่ นี่จะมีภาพถ่ายแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แล้วก็จะเป็นลูกนี่น่าจะเป็นลูกอมหรือเปล่าพี่ๆมีตะกรุดด้วยนะพี่ๆนะนี่ นี่ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะพี่ๆนะดู นี่แบบนี้เลยนะ นี่นะพี่ๆนะแบบนี้เลยนะ นี่นะพี่ๆนะองค์ที่23นะจะเป็นชุดหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะ องค์นี้ผมเอาที่400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาท พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์นี้อยู่ที่400 บาทนะพี่ๆนะจะเป็นชุดหลวงปู่ทิมนะ นี่แบบนี้เลยนะมีตะกรุดด้วยนะพี่ๆ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆเนี่ยนะได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะ400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาท ผมเอาที่400 บาทนะพี่ๆนะ400 บาทนะนี่ เก่าแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ ไปต่อกันองค์ที่24นะพี่ๆนะองค์สุดท้ายแล้วนะพี่ๆนะนี่ จะเป็นพระรอดนะพี่ๆนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่จะเป็นพระรอดนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ นี่ องค์จะเป็นองค์สุดท้ายแล้วนะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่300 บาทนะพี่ๆนะ สำหรับ EP นี้มันได้หมดลงไปแล้วนะพี่ๆนะ EP ที่14มี